ริมเหล็กระยะแอด ระยะหน้าตัดคานจะต้องยี่สิบห้าสิบ
ใช่ ครับ
เสริมเสริมเหล็กทำไมคะ ให้มันอันนี้เหรอ
เดี๋ยวผมลงไปหาคุณแพรรี่ข้างล่างดีกว่าครับ
<laughs> แล้วคุยกันแหงนแบบนี้จะไม่ไหวนะ ทุกคน
กระเป๋า มันมีสาม
นี่ช่างมาเห็นไหมช่างเข้า นี่ปีนขึ้นทางปีนขึ้น
เอากลับขึ้นมาสามเมตรสี่สิบ
สรุปความสูงได้ระดับไหมจากพื้นถึงอันนี้
จากพื้น
ได้ครับ
อ่ะลองมาเช็คเลย
เท่าไหร่นะคะ
สี่เมตรสองเซน
สี่เมตร
สี่เซน
อ่าเอาขั้นบันไดครับลูกตั้งครับให้เป็นสิบเจ็ดเซนครึ่งครับ
อ่า
ครับมันก็ได้กันหมดเลย ตามจำนวนขั้นที่เราทำไว้ครับ
อ่า
ครับให้เดินสบายๆครับ
มาถึงบันไดใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
โอเค
พอเวลามันจบลูกขั้นปุ๊บก็ได้ระดับพอดีครับ ปูกระเบื้องเสร็จอะไรเสร็จก็ระดับได้พอดี
อ่าเออนะมันจะมีปูกระเบื้องอีก
ใช่ครับทดเผื่อไว้แล้วครับ
มันต้องมีปูกระเบื้องอีกทุกคน อันนี้ขั้นตอนต่อไปคืออะไรนะคะเท
ครับผมขั้นตอนต่อไปก็
ครับ
เทคอนกรีต
อ๋อเทคอนกรีตค่ะ เดี๋ยวเทคานนะคะทุกคน แล้วข้างบนนี้ก็คือใส่แผ่นเหมือนอันข้างล่างไหมคะ
ใส่ครับผมมันจะมีช่วงที่ว่างที่จะใส่แผ่น
อาใส่
อ๋อเอาที่ว่างๆนี่คือใส่แผ่นหมดเลย
ใช่
ครับ
แบบอันนี้
ครับแล้วช่วงที่ว่าเรามีแบบใต้ท้องเนี่ยก็คือจะหล่อในที่
ใส่แผ่นนี่มันดีมันดีกว่าหล่อยังไง
ใส่แผ่นเนี่ยก็จะเป็นพื้น พื้นคสลที่ทำสำเร็จมา
ค่ะ
เพื่อที่จะเอามาจับใส่วางแทนแบบหล่อจะได้รวดเร็วส่วนพื้น หล่อในที่จะเป็นพื้นที่ว่า
ระเบียง
ระเบียงพวกห้องน้ำอะไรเงี้ยครับ
ห้องน้ำ ครับ
อ๋อนี่
เพราะว่าตรงนี้มันต้องมีกันซึม
ใช่
อ่า โอเค อืม ให้มะ โอเคค่ะ
สุดยอดครับบ้านหลังนี้
สุดยอดอีกแล้ว พูดให้หนูดีใจหรือเปล่าพูดให้หนูสบายใจหรือเปล่าหรือว่ามันดีจริง
เพราะว่า เพราะว่าในในเหล็กโครงสร้างเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กสิบหก ของคานคสลเป็นเหล็กสิบหกทั้งนั้นไม่มีเหล็กสิบสองเลย
เออ ค่ะ อ๋อ
เพราะว่าวิศวกรดีไซน์ออกแบบไว้
ให้
ได้สเปคของโครงสร้างได้แข็งแรง
อันเนี้ยนะคะ
ใช่
ค่อยสบายใจหน่อยค่ะ โอเค
รับน้ำหนักได้เหลือๆรับโหลดได้สบาย
อ่าหมายถึงชั้นชั้นบนใช่ไหมคะหรือว่าทั้งหมดเลย
ทั้งหมดเลยครับ
ทั้งหมดครับทั้งหมด
โอเค ทีนี้ถ้าเทเทคานแล้วต้องรออีกกี่วันคะถึงจะเอาไปแกะแบบได้
อ่าแกะแบบปกติเราแกะแบบข้างคานเนี่ยสองวันครับผม
ครับ
อ๋อสองวัน
ความสองวันถ้าแกะได้แล้ว
ครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำการบ่มคอนกรีต เราจะมีน้ำยาทา
เหมือนเดิมใช่ไหมคะ
ใช่
แต่ท้องพื้นยังค้างไว้ก่อนนะครับ
อ๋อทางพื้น
เออ
วิวดีไหมขึ้นไปข้างบน
เย็นสบายเลยครับ
เย็นใช่ไหม
ผมคิดแต่ว่าต้องออก มองนี้
อ่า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 
เออ ตรงสระ
วิวดีอยู่ใช่ไหมคะ
สระเนี่ยครับ
ใช่
แต่มันติดไอ้นี่ไหมมองมองข้ามมนุษย์ไปได้ไหม
อะไรนะครับ
ติดติดยอดไม้ไหม
ไม่ติดครับ
ถ้าขึ้นไปไม่ติดใช่ไหมมองมองไปนู่นคือเห็นนู่นเลยเหรอ
ใช่ครับ เห็นนู่นเลยครับ
เห็น
เหรอ
หัวสุดยอดไม้ทุกยอดที่รอบอยู่รอบบริเวณเนี้ย
อ่าฮะ
เหรอ
ครับ
ตรงตรงนี้มีชิงช้าใช่
อ่าข้างหน้า ใช่ค่ะ
ใช่
ข้างหน้า
เรื่องแฝงนี้มาเลยนะครับแฝงนี้ อ๋อแฝงข้างใน
เออ
แฝงข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เออ มันมันมันตั้งได้หลายที่
อันอันนี้ที่ยื่นออกมาไม่ใช่มีอะไรเนาะแค่ตัวนี่มันเฉยๆนะ
ใช่ใช่ครับใช่
มีอะไรแค่แค่ตรงนี้ใช่ไหมคะตรงนี้
อ่าใช่ครับ
เออแล้วที่ที่ถามก็คือ แม่เขาห่วงว่าตรงไอ้เนี่ยตรงข้างตรงข้างหน้านะที่เราเว้าเข้าไปใช่ไหมคะไอ้ตัวรูปแบบหลังคาไอ้ตรงที่เราเว้าไปอ่ะฝนมันจะสาดไหม
ครับ ครับ
เราจะแก้ยังไงดี
อ่ามันก็ มันก็มีสาดสาดบ้างครับแต่น้อยเพราะเราลึกกับข้างในครับ
อ๋อ อ่า
ฝนมันยังไงก็ลมมันก็ตีอยู่แล้วครับปกติของ
ข้างหน้านี่จะเปียกไหมหนูกลัวตรงเนี้ยจะเปียก
อ๋อมันก็
เราจะแก้ยังไง
มันมีหลังคาคลุมถึงตรงนี้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
คลุมถึงนี้ตรงนี้ปึ๊บ มันก็มีแบบ
หลังคาเรามาถึงตรงไหนตรงกลางอ่ะ
นี่แหละครับนี่แหละครับนี่เลย
อ๋อถึงนี่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ ตรงนี้
มันก็มีบ้างครับเป็นละอองเล็กน้อยแต่ว่าตรงนั้นไม่ไม่โดนแน่ครับที่ตรงที่ระเบียงนะครับ
ไม่โดน
ครับตรงนี้ก็มันก็เดี๋ยวทำ slope ครับให้มันน้ำออกมาข้างนอก จะได้ไม่ไม่ขังไว้ข้างในครับ
อืม โอเคค่ะ จะได้มั่นใจ
<laughs> ครับ
แต่นี่น่าจะมีเราถึงราคาแบบนี้ ทำอะไรกัน น่าจะมีตัวนี้
แผ่นหลังคาอยู่ไหนเอ่ย
กลางมาหมดแล้วหน้าต่าง
ใช่ตรงตรงข้างหน้า
รูปด้านหน้าต่าง
ทุกคนดูแปลน
เดี๋ยว มาดูแผ่นหลังคาก่อนครับ แผ่นหลังคาพี่
อันนี้ใช่ไหม
มันมันไม่เรียงเลย
เออพี่เอาไปตรวจข้างบนมันสับกัน
เดี๋ยวสักครู่นะครับเนี่ยครับ
เออเนี่ยเนี่ยมันจะมีตรงเว้า
ใช่นิดเดียวนิดหน่อยครับเว้านิดนิดเดียวเองครับแทบจะแบบ
อืม
สมมติตรงนี้คือเสาเราใช่ไหมครับเสาด้านหน้าเราอยู่นี่
ค่ะค่ะ
ตรงนี้ยื่นถึงประมาณนี้ครับประมาณนี้ ประมาณนี้ครับเนี่ย แล้วก็เว้าแค่นี้เว้าแค่นี้
ตรงนี้
อ่าแค่ตรงช่วงช่วงมันบันไดนะครับมัน
อืมอืม ตรงช่วงบันไดโอเค
ก็ก็ก็มันก็มีโอกาสที่จะแบบละอองฝนมันจะซัดได้
นิดนึง
ครับนิดนึง
ไม่ตรงเนี้ยมันตรงเนี้ยไม่ไม่ไม่ซีซีแค่ตรงเนี้ยตรง
อ่า อ๋อถ้าเกิดถ้าเกิดเขาตก
ตรง ตรงชาน
ตกแรงมันก็มีสิทธิ์กระเซ็นเข้ามาอยู่ประมาณช่วงนี้ครับ นิดนิดหน่อยครับ แต่พายุคนคนพายุพายุจะเข้ามาก็ก็ลึก
ก็นิดนึง
ครับคนนี้
ทางมาก็ได้ตอบทั่วไง
เดี๋ยวค่อยว่ากันเอาตัวบ้านให้เสร็จก่อน
ครับ
ครับ
ตัวบ้านให้เสร็จก่อน
ตอนนี้อาจจะมองยังไม่เห็นเป็น
ใช่ใช่มันยังไม่เห็นเราต้องให้มุงก่อน
ครับ
ให้มุงมุงหลังคาก่อนเนาะ
ครับ
คิดว่าน่าจะได้มุงหลังคาเดือนไหนโดยประมาณ
พี่
มุงหลังคา
ก็เดี๋ยว
เดี๋ยวพอเทพื้นเสร็จ
อ่าฮะ
อ่า
ขึ้นเสา
ขึ้นเสา
ทำหลังคา
โครงหลังคา
ก็มุงเลย
น่าจะอยู่ประมาณเดือนเดือนหน้า
ครับ
เดือนหน้าได้มุงแล้วเหรอ
ก็ประมาณประมาณ
เดือนหน้า ประมาณเดือนหน้า
โดยประมาณนะ
โดยประมาณถ้าเกิด
ใช่ครับ
โดยประมาณ
ฝนฝนฟ้ามันนั่นนะครับก็
อืมอืม
ประมาณเดือน
แต่ช่วงนี้ดีหน่อยเนาะฝนไม่ ตกกลางวัน เออ
จะได้ทำงาน
จะได้ทำงานใช่ให้มันตกกลางคืนกลางคืนตกมาเลยอยากตกเท่าไหร่ตกไปเลย แต่ว่ากลางวันอย่าตกเลยงานมันจะไม่เดินอ่ะ ถ้ากลางวันตกกลางวันถ้างาน งานก็ไม่เดินอันนี้เป็นระเบียงใช่ไหมคะ ตอนนี้เป็นระเบียงนะ
ใช่ครับ ใช่
ที่เราที่เราออกแบบไว้
ใช่
เอ้ยดูภาพภาพสามมิติ
อืม
อ่าจะได้เห็นภาพ
แต่ระเบียงเนี่ยอยู่ในตัวบ้านนะใช่ไหมในแบบ
ใช่ครับ
ใช่
ใช่
แล้วก็มันมีอะไรอ่ะข้างนอกอะไรมันกั้นกระจก
อ่ะมันจะมีเสาโชว์แล้วก็กระจกด้วยครับ
ใช่ไหม
นี่
อ่าคือระเบียงไม่ได้อยู่ข้างนอกนะ
ลักษณะ
อยู่ข้างใน
นี่ครับ
นี่ทุกคนทุกคนทุกคน
เข้าไปข้างใน
อืมสวยงาม
นี่นี่ตัวนี้ อันนี้อันนี้เป็นกระจกเหรอครับตรงเนี้ยตรงนี้เป็นอะไร
กระจกครับกระจกตรงนี้เป็นกระจกกระจกราวกันตกอะครับ
ราวกระจก
เนี่ยเนี่ยกระจกหมดเลยกระจก
แล้วอันเนี้ยนอกอันเนี้ยโล่งใช่ไหม
ตรงนี้โล่งครับโล่งโล่งออกมาครับ
เออ อืม
โล่งออกมาประมาณเนี่ยครับเท่านี้ครับ ประมาณนี้กว่า ก็ดูดูจากดูจากกันก็ได้
หมายถึงว่าเราเปิดเปิดประตูออกมาแล้วเป็นระเบียงใช่ไหมคะ
อ่าใช่ครับเป็นระเบียง
ใช่
แล้วตรงนี้เป็นโล่งน้ำสาดไหมฝนสาดไหม
ก็มีละอองบ้างครับแต่มันไม่ถึงครับเพราะว่าหลังคาเราคุมหมดครับ
อ่าโอเค
ถามว่าถ้าถ้าถ้าสมมติมีลมแรงอ่ะคือแน่นอนมันเข้าไปถึงอยู่แล้วฮะ
อ่าอ่าอ่า
นี่ครับแนวนี้ครับโอ้ เนี่ยที่หลังคาอยู่ถึงนี่เลยครับหลังคาอยู่นี่เลยครับ
อ๋อแต่ระเบียงมันอยู่เข้าไปในนู่นนะนะ
ใช่ครับ
ใช่
อ่า
เข้าไปลึก
ใช่ใช่
อ่าอ่า โอเค ได้อยู่
ครับผม
ได้อยู่ อืม <laughs> ทุกคน
ตอนตอน
ตอนนี้มันยังดูยากอยู่มันต้องเดี๋ยวรอให้มัน
ยังไม่เห็นเป็นรูปร่าง
นู่นนี่นั่นค่อยว่ากันเออเดี๋ยวให้มันขึ้นรูปขึ้นร่างก่อน
ถ้าเป็นรูปร่างมันจะชัดเจน
โอเค ตอนนี้ก็คือคานยื่นออกมา
ครับ
ครับ
แล้วตรงห้องแม่ก็มีที่ยื่นออกมาเหมือนกันเหรอครับตรงนี้ก็ยื่นออกมาเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับ
อ่าครับมีครับ
อืม
จะยื่นออกมาแล้วก็มี
มีแล้วมีระเบียงข้างบนครับ
อ๋อมันมีระเบียง
ใช่
นี่ทุกคนมีระเบียง
เผื่อคุณแม่ออกมาชมวิวครับ
เรียบหรูใช่ค่ะเน้นเน้นสไตล์เรียบหรูแต่สีเวลาออกมาให้มันผมขอแบบให้มันแบบไปโทนนี้เลยนะ
<laughs> ละมุน
อืม
ได้ได้
ไปโทนนี้เลยนะโทนตัวเนื้อไม้ตัววัสดุเทียมไม้เนี่ย
ได้ครับ
ให้มันเป็นแบบสีแบบอย่างเงี้ยเลยให้มันดูแบบ
ครับ สุละมุน
มินิมอลมินิมอล
เอ่อดูดูมินิมอลเขาเข้าใจแหละนะ concept อะนะ
ครับ
ไม่เอาแบบสีเข้มไม่เอานะคะไม่เอาเอาแบบนี้แหละ ให้มันดูแบบอันนี้ก็เหมือนกันพื้นข้างหน้าก็เหมือนกันให้มันดูแบบ
เลยแบบนี้เลย
ให้มันมี feeling ไม้แต่ไม่ได้ใช้ไม้อ่ะ
ใช่
เออให้มันมี
อืม
feel แต่ไม่ให้มี feeling แบบ
โอเค
แบบเนื้อไม้แค่นั้นนะ
ดูละมุนละมุนละไม
ใช่ใช่ให้มันดูแบบ สีแบบอ่อนๆไม่ไม่เอาสีเข้ม ใช่
วันนี้คุณแพรรี่ไม่ได้ขายไลฟ์ขายทุเรียน
ขายค่ะเดี๋ยวขายทุ่มหนึ่งวันนี้
อ๋อเห็นน้อง
พอดีทุเรียนมาลงตอนเย็นก็เลยให้ ลูกน้องทานข้าวก่อนช่วงเย็นเพราะว่าถ้าหนูไลฟ์ก็ต้องไลฟ์ยาวเลยอะ
อ๋อ
ทุเรียนลงเยอะวันนี้ทุเรียนลงเป็นตันเลยตันสองตัน
เห็นน้องมาซื้อทุเรียน
ได้ทานนี่ยังที่เอาไปพี่ได้ทานยัง
อะไรนะครับ อ่า
อาจจะปิกอาจจะปิกมาซื้อ
อ๋อ
เอาเหรอ
เจ้าปิ๊กเจ้าปิ๊ก
เอาคนละคนกันเหรอ
ครับคนละคนได้คล้ายกัน
หน้าคล้ายกันมากเลยจำสลับกันตลอดเลย
<laughs> ครับ
จำสลับกันเลยจำพี่กับ
อ่า
น้องคนนั้นน่ะจำสลับกันตลอดเลย
อ๋อ ครับ
แล้วใครที่เป็นโฟร์แมนน่ะ
ปิ๊กครับ
อ๋อ
ครับ
แล้วพี่อยู่ทีมอะไรนะ
ที่ออกแบบให้ครับ
วิวิไอไอสถาปนิกใช่ไหมเออเนี่ยเราจำสลับกันตลอดเลย
สถาปนิก ครับ หน้าคล้ายๆกัน
หน้าคล้ายกันมากเลย เออ อันนี้เป็นสถาปนิก
ครับ
ที่เราที่ไปนั่งออกแบบกันใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคอันเข้าใจละ
พี่พี่วิศวกรนะครับ
อ่าอ่านี่เป็นพี่วิศวกรโอเค อืม ไม่ทุกคนเขาหน้าเหมือนกันมาก หน้าเหมือนกันจะจำสลับจำผิดจำถูกตลอดเลย จำสลับจำผิดจำถูก
เดี๋ยวตอนเช้ามาประมาณกี่โมงอ่ะเก้าโมงมั้ง เอง
อะไรนะ
เดี๋ยวตอนเช้ามาที่นี่
แปดโมงครึ่ง
ฮะ
แปดโมงครึ่ง
โอเค เดี๋ยวผมมารอนะ
เบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณสิบค่ะทุกคนสิบล้าน สิบล้านได้แต่ตัวโครงนะ สิบล้านได้ได้บ้านแบบยังไม่ตกแต่งนะ เนี่ย เดี๋ยวก็จะต่อเสาขึ้นไปอีก
ทำไมลงไม่ได้ ลงได้ลงได้
พี่ป้าโยนลงมาเลย
โอ้เก่งนะขึ้นไปบนนู่นเลยอะ
รับน้ำให้หน่อย เนี่ยมืออาชีพ
พื้นที่ใช้สอยมันเยอะค่ะมันตั้งห้าร้อยห้าร้อยเท่าไหร่นะห้าร้อยสามสิบนะ พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่นะ ไม่ใช่สามร้อยห้าสิบ
บอก บอกดัง
ไม่รู้ คุณชื่ออะไรนะจำได้ปะ วันนั้น หลายหลังจะจำไม่ได้แล้ว
เอาสิบเอาสิบแปดคูณด้วยสิบห้าได้ไหม
ที่แล้วก่อนนะมันมันต้องละเอียดนิดนึง ผมแจ้งไปนะเนาะ
ไม่เอาเข้าเอาระยะเพราะมีส่วนเว้าส่วนโค้ง
น้องน้อง น้องฝ้ายครับหลังนี้กี่ตารางเมตรครับพอจำได้ปะ อ๋อคุณ
สิบแปดสิบแปดคูณด้วยสิบห้า
อ่าประมาณนะ
มันมีใช่ไหม
เอาให้รู้ชัวร์เดี๋ยวไม่ชัวร์
จะมีมาตรฐาน บทลบ architect
จะไม่ได้โทรศัพท์มาเหรอ ถ่ายถ่ายพี่เข้าไปมั้งเดี๋ยวไปลง เอาเครื่องนี้แหละเครื่องซัมซุงถ่ายสวยๆ ถ่ายถ่ายนี่แล้วถ่ายให้เห็นบ้านเห็นอะไรไป ไม่รวยค่ะทุกคนไม่รวย เป็นคนขยันค่ะไม่ได้เป็นคนรวย ขอดูรูปบ้านตัวจริงนี่ไงนี่บ้าน นี่นี่อันนี้ นี่นี่นี่บ้านตัวจริงค่ะ
ครับ
จะออกมาประมาณนี้
สไตล์มินิมอล
มินิมอล
อืม
ทำแบบเรียบๆเลยค่ะทุกคน ไม่ได้ทำแบบอะไรทำแบบ สองชั้นแต่แบบขอเรียบๆหรูๆ เรียบหรูดูแพงไม่ได้ไม่มีลวดไม่มีลายอะไรเลย
อืมสีดูอบอุ่น
อบอุ่นใช่ใช่ใช่ครับบ้านแบบโทนแบบอบอุ่นอบอุ่น
ครับ
ให้มันเข้ากับบรรยากาศที่เราอยู่ไง มันอยู่ในสวนนะที่มันมีแต่สวน สวนไร่สวนยาง
ประมาณห้าร้อยตารางเมตรครับห้าร้อยกว่าๆนิด
เหรอ
ชั้นหนึ่งชั้นสองรวมกัน
นั่นก็ห้าร้อยสามสิบใช่ไหมถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่
ห้าร้อยสามสิบ ห้าร้อยสามสิบค่ะทุกคน
ตัวไทยนี่ไทยใหญ่ ไทยใหญ่
สองชั้นขี้เกียจจะขึ้นบันได <laughs> หล่อนจะเป็นง่อยนะที่ฉันจะบอกก่อน ถ้าขึ้นทุกวันน่ะมันจะชินถ้าเดินขึ้นเดินลงทุกวันน่ะดิฉันอยู่วัดไส้ทองเดินเดินตึกสี่ชั้นทุกวันเลยนะ ไม่มีบันไดเลยนะทุกคนสมัยก่อนน่ะอยู่เป็นเณรแต่เป็นเณรเป็นพระบวชอยู่กุฏิอยู่ชั้นสี่ ขึ้นบันได มันจะชินถ้าเราเดินขึ้นทุกวันน่ะมันจะชินแต่ถ้าเราเราไม่ค่อยได้เดินน่ะเราจะรู้สึกว่ามันมันเหนื่อยมันขี้เกียจ แต่ถ้าเดินทุกวันน่ะจะชิน ได้ออกกำลังด้วยโอ้ยบันไดแค่ไม่กี่ขั้นเอง บันไดกี่ขั้นนะคะ
ในยี่สิบสามบันได ถ้าถ้ารวมชานพัก
นี่ครับ ยี่สิบสองขั้นครับ
ยี่สิบสองชั้นนี่ทุกคนในบันได
รวม รวมชั้นพักด้วย
ถ้าไม่รวมก็จะเป็นยี่สิบเอ็ด
อ๋อถ้าไม่รวมที่
จะเป็นเลขคี่
แต่แต่เราเลขคี่อยู่แล้ว
ใช่
ครับ
ยี่สิบเอ็ดค่ะ ประมาณยี่สิบเอ็ดขั้น
ครับ
ไม่รวมจะไม่รวมที่ชานพักมันจะเป็นสอง step ไงมันขึ้นไปมันจะมีที่พัก งบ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  อีกกี่เดือนเสร็จต้องถามช่างค่ะ ต้องถามพี่คนนี้ โดยประมาณ
โดยประมาณ ปกติก็คือถ้ารอบ
เอาแบบไม่รวมตกแต่งเอาแบบว่าเศษปูกระเบื้องเอยเฟอร์นิอะไรไหมนะ ไอสุขภัณฑ์เข้าทาสีเอาแค่เนี้ย
ประมาณปี
ทาสีก็อยู่ประมาณ
ปี ปี
ถ้าถ้าสมมติเอาเร็วๆอยู่ประมาณสิบเดือนเงี้ย สิบเดือน
เออเร็วแต่ว่าเดือนนั้นก็ต้องเผื่อไว้ฝนตกอะไรก็ประมาณปีประมาณปีนะครับเผื่อเผื่อ
ปีหนึ่งค่ะทุกคนปีหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะว่าบ้านไทยใหญ่ขนาดห้าร้อยสามสิบตารางเมตร
ครับ
ยังไม่เสร็จนะนี่ลงรถอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มีลงรถอีกมีกำแพงมานี่อีก
ครับ
แต่ถ้าตัวบ้านเสร็จก็จะเริ่มอันนี้แหละจะเริ่มทำต่อเลยมันจะได้แบบอันนี้
คาเฟ่ด้วย
ใช่เพราะว่ามันคนละอันนี้กันแล้วใช่ไหม
ใช่
มันคนละช่างมันคนละส่วนแล้วเนาะ
ครับ
ใช่ครับ
ใช่ก็คือถ้าเป็นแบบตัวบ้านอะไรเสร็จอะที่ไม่ได้เกี่ยวกับช่างเนี้ย ก็จะทำต่อเลยช่างเขาจะได้ทำต่อไปเลยเพราะมันครบช่างมันคนละชุดอยู่แล้วนะ ช่าง
ชุดนี้เป็นชุดโครงสร้าง
เออเนี่ยแต่พอชุดโครงสร้างเสร็จอะก็นี่เสร็จก็ให้เขาทำลงรถต่อเลย
ครับ
ทำลงรถก็ทำไอ้ที่กำแพงอันเนี้ยต่อเลย
ครับ
มันจะได้ไปไปพร้อมๆกัน นี่ทุกคน พอดีพ่อเขาบอกว่าช่างเข้าพอดีก็เลย ก็เลยมาดูหน่อย ป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บป๊อปแป๊บเขาก็ไม่ช้าหรอกคุณงานเขาก็ เขาก็จะทำทุกวันแหละแต่มันหน้าฝนไงมันติดแค่ว่าช่วงหน้าฝน หน้าฝนฝนมันลงช่างเขาก็ทำงานไม่ได้ฝนมันลง แต่ดี โอเคขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ ไอ้มามาจากไหนเนี่ย
ยายมาส่งครับ
เออเดี๋ยวป้าว่าจะไปเซเว่นเดี๋ยวเขาค่อยจะไป เดี๋ยวไปซื้ออะไรกินก่อนไปต้าเอารถอันนี้ไปเก็บแล้วก็ไปเอากระบะมาไป เดี๋ยวอาจารย์จะไปเซเว่น
มามามาถ่ายรูป
ไป
ไม่รีบครับผมไม่รีบขอขออนุญาต
ค่ะ ได้ได้อามาถือนี้ให้ป้า ถือไว้ก่อน
การตรวจ
ตรงไหนดีเออต้ามาถ่ายด้วยสิมาถ่ายถ่ายรูปให้อาจารย์เอาเครื่องละหน้าบ้านนะ
หน้าบ้าน ครับ
มา
บ้านก็จะคือ แต่ตอนเสร็จแล้วสวยสูง
แต่มองมองไปเห็นนู่นเลยเหรอมองเห็นจริงเหรอ
เห็นยอดต้นไม้
เดี๋ยวจะลองปีนขึ้นไปดู นะครับพี่
เอานะครับหนึ่งสองสามอีกรูปหนึ่งนะครับ สอง โอเคเดี๋ยวกล้องนี้หน่อยนะครับ
พี่วันลบไม่เห็นเลยไม่เข้ามาดูงานเลยพี่วันลบอ่ะ
สบายใจนะครับ
หนึ่งสองสาม รูปครับหนึ่งสองสาม โอเค
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ที่เรามาดู
ขอบคุณค่ะ
สบายใจ
อ๋อ พี่อะไรนะคะ
ฉลองครับผม
ไม่เรายังไม่เคยเห็นกันเนาะ
ได้ครับ
เออโอเคโอเค
พอดีพี่รถซื้อตัวมา
อ่าโอเคเดี๋ยวหนูจะได้มีปัญหาหนูจะได้ตรงไปที่พี่นี่แหละพี่ฉลองนะ
มาเป็น ครับได้ครับได้เลย
โอเคพี่ฉลองนะ
ครับผม
ได้เดี๋ยวเวลาพูดในไลฟ์จะได้พูดชื่อได้ถูก
อ๋อโอเค
พี่ฉลอง พูดเล่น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 
ถ้าถ้าเป็นเรื่องงานได้เหรอ
เอาเรื่องงานอย่างเดียวนะโอเคเรื่องงานนะเรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะ เอามาเอามาให้ป้า เดี๋ยวให้พี่ตาไปเอา วีนพี่ฉลองต่อ <laughs> ไม่วีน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  เขาดีเขาดีค่ะ พี่ละใจร้อนอยากเห็นบ้านเสร็จขนาดพี่ยังใจร้อนแล้วคิดว่าดิฉันไม่ใจร้อนเหรอดิฉันก็อยากพี่แค่อยากเห็นเสร็จแต่ดิฉันน่ะอยากอยู่แล้ว อยากย้ายมาอยู่นี่แล้วไงจะได้ไม่ต้องแบบขี่รถไปมาไปมาทุกวันเพราะถ้าปกติตอนเย็นน่ะต้องมาทุกวันมันเหมือนเราแบบ เรารักเรารักบ้านหลังนี้แล้วอะเรารักที่ตรงนี้รักบ้านหลังนี้ วันไหนไม่ได้มาดูรู้สึกแบบ ไม่สบายใจเลยต่อให้ขายทุเรียนยุ่งแค่ไหนต้องแวบมาแป๊บนึง ที่ขายทุเรียนอยู่ก็ให้ฟอร์ดขายต่อแล้วก็ เราต้องแวบมาดูเพราะว่าอยากมาดูหน้างานว่าเออวันนี้ช่างเข้าหรือเปล่าเขาทำอะไรบ้างอะไรบ้างต้นมงต้นไม้แมลงกินไหมวันนี้ ถ้าแมลงกินก็ตอนคืนจะได้จัดการเอาอะไรมาฉีดแต่ถ้าไม่กินก็โอเคไม่ฉีด อ๋อเมื่อกี้มีคนถามว่าอันนี้ อันนี้เป็นดอกกระเจียวค่ะ ใช่ไหมกระเจียว ก็ตอนซื้อมาเขาบอกว่าดอกกระเจียวอะ ตอนที่ซื้อมาบอกเจ้าของร้านบอกเป็นต้นกระเจียวอะ ใช่ไหม ใช่ไหมอะทุกคนก็คนขายบอกดอกต้นกระเจียว ดิฉันชอบไงดอกมันสวยดีก็เลยเอามาปลูก เนี่ยต้นกระเจียวค่ะ ต้นกระเจียวซื้อมาสิบต้น เนี่ยซื้อมาสิบต้นเนี่ย แล้วก็แยกปลูกแล้วก็ไม่ตายนะไม่ตายอยู่ต้นเดียวต้นเนี้ย
เดี๋ยวมันเกิด
นี่นี่นี่ ต้นนี้แต่ก็ยังไม่ตายนะเนี่ยเนี่ยแต่มันดอกมันเหี่ยวไป
เดี๋ยวก็มา
แต่ต้นอื่นนะสวยหมดเลย
มันจะมีบา
นี่ค่ะเอามาลงไว้ที่มันว่าง
ตรงนี้ไม่มีปุ๋ยหรือเปล่าหรือปุ๋ยอยู่
มีปุ๋ยใส่ไปอยู่ เอามาลงชอบดอกไม้ค่ะ เป็นคนชอบดอกไม้ ชอบดอกมงดอกไม้ไปเอาไปเอาสลัก สายยางมาให้ป้าไป ป้าสายยางมา ป้าจะฉีดต้นอันนี้หน่อยให้ใบมันงาม ใช่ค่ะไม่ตายหรอกใช่หัวเขาอยู่ข้างในเดี๋ยวเขาก็อยากให้มันเป็นทุ่งไปเลยตรงนี้ให้มันเป็นทุ่งกระเจียวตรงนี้เป็นทุ่งกระเจียว ให้มันเป็นทุ่งกระเจียวค่ะจะทำให้มันเป็นทุ่งกระเจียว
สายอยู่ข้างบนนะครับดึงลงมาเลยไหม
ฮะ
สายอยู่
ดึงมันลงมาเลยดึงมาได้แล้วลูกเขาจ้างเขาไม่ได้ใช้แล้ว ที่สามไร่ค่ะทุกคนที่สามไร่ รดน้ำหน่อยฝนไม่ตกวันนี้แม่มีไข้ค่ะแม่แม่อาจจะไม่ได้ฮะ ติดเหรอ เออเดี๋ยวค่อยให้พี่ ฮะ
สายอยู่นู่น
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยให้พี่ตะดึงลูกไม่เป็นไร เนี่ยจะต้องรดน้ำถ้าฝนไม่ตกก็มันเหี่ยว นี่กิ่งงอกอีกแล้วกิ่งกำลังขึ้นอีกแล้วค่ะทุกคน กิ่งกำลังแตก ถ้าแมลงไม่กวนเขาอะเขาจะงามมากเลย ต้นไม้อะถ้าแมลงไม่กวนอะ
มีอะไรติด
นี่นี่เอาเอาใบนี้ออกหน่อยใบต้นมันนะลูก
ตรงนี้แหละครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของต้นนอกสิต้นนอกไม่ใช่ต้นนั้นเออ ต้นที่มันล้อมอะเอาออกเลยดึงออกเลย เออเออดึงเดี๋ยวมันแย่งอาหาร ใช่ค่ะแม่เหมือนเป็นไข้ เจ็บคอเป็นไข้ก็เลยนอนวันนี้นอน นอนเนี่ยพอแมลงไม่กวนแล้วใบเขาสวยสวยเนี่ยอันนี้ใบมันปูกินได้นะคะทุกคนเนี่ย เนี่ยใบสวยเชื่อแมลงไม่กวนดิฉันเอาอันนี้มาฉีด ดิฉันเอา อะไรวะ อะไรเซฟวินอ่ะเอาเซฟวินมามาฉีด ฉีดครั้งเดียวเองนะครั้งเดียวเลยรอบเดียวเลย แมลงมันไม่มาอีกเลยมันตุยเย่ไปหมดเลย รอบเดียว ฉีดรอบเดียวไปหมดเลย ฉีดรอบเดียว
ไปครับพี่ตา
เจอเซฟวินเข้าไปเอาอยู่ ไม่งั้นมันไม่ได้อะต้นไม้ไม่ได้กินไม่ได้กินลูกกินผลแน่นอนนะแมลงมันแถวนี้มันแมลงมันเยอะมาก น่าอยู่มากที่เยอะปลูกทุเรียนด้วยจะปลูกค่ะ จะปลูกทุเรียนเดี๋ยวปลูกทุเรียนรอให้บ้านเสร็จให้อะไรเสร็จก่อนให้ตัวอาคารอ่ะมันเสร็จพอตัวอาคารเสร็จปุ๊บแล้ว เราจะสามารถเอาต้นไม้ลงได้อันนี้ที่เอาลงรอบแรกเพราะว่าเราดูแล้วว่าที่ตรงที่เราเอาต้นไม้ลงอ่ะมันไม่เกะกะ มันอยู่ในโซนนิ่งที่ ที่มันเป็นมันเป็นพื้นที่ที่มันไม่ได้ มันไม่ได้วุ่นวายกับตัวบ้านไงแต่ถ้าเป็นโซนอื่นนะเรายังเอาต้นไม้ลงไม่ได้ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะต้องช่างเขาทำงาน มันจะไป วุ่นวายเขา ตรงโซนข้างหน้าเอาลงไม่ได้เลยต้องทำบ้านให้เสร็จทำลงรถทำกำแพงอันเนี้ยทีเนี้ยทีเนี้ยโซนเนี้ยลงต้นไม้ได้แล้วเพราะว่ามันไม่วุ่นวายแล้วช่างเขาก็จะไปทำไอ้ตัวโรงงานต่อ ก็ค่อยๆทำแต่โซนข้างหลังเนี่ยเอาลงได้เพราะว่ามันไม่ได้ยุ่งกับใคร โซนบ่อโซนอะไร ใบกำลังแตกเยอะแยะเลยทุกคนนี่เห็นเปล่า นี่ของดิฉันเนี่ยอันนี้ต้นเงาะ ต้นเงาะใบกำลังแบบใบกำลังออกออกเยอะมากเลย อันนี้ต้นเงาะนะคะอันนี้ต้นเงาะ อันนี้เป็นต้น เป็นต้นอันนี้อันนี้ก็กำลัง กำลังแตก เป็นต้น อะไรนะ
ป้าครับพี่ตั๊กมาแล้วครับ
เออเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้พี่ตาดึงสายยางลงมา ถ้าบ้านเสร็จแล้วยินดีเปิดต้อนรับนะคะสามารถมาเที่ยวหาได้เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิด คาเฟ่ข้างหน้ารอบ้านเสร็จก่อนค่ะจะเปิดนะ ใครมาเที่ยวจันทร์แล้วก็อยากแวะมาเที่ยวหากันก็มาอุดหนุนเดี๋ยวก็แล้วกันคาเฟ่ แก้วหนึ่งห้าสิบหกสิบบาท ก็ถือว่ามาเที่ยวหากันมากินกาแฟ มากินเครื่องดื่มเย็นๆ ชมพู่มะเหมี่ยวใช่ค่ะ
ไม่มันติดอะไรไม่รู้ตอนหนูดึงลงมา
นี่ถ้าไม่ขึ้นเอานี้ก็พอตาเนี่ยเดี๋ยวดึงอันนี้ขึ้นมาให้อาจารย์ ดึงสายข้างล่างดีกว่าปะเอาอันนี้ดีกว่า ไปแน่นอนขอบคุณค่ะ คาเฟ่ต้องรออีกหนึ่งปีนะคะคุณพี่ปีหน้ายังไม่เสร็จ ปีหน้าจะเป็นทำคาเฟ่แล้วค่ะปีหน้า ปีหน้าเอ่อคาเฟ่เป็นโปรเจกต์ของปีหน้านะคะปีนี้เป็นโปรเจกต์ของบ้าน ต้องหาตังก่อน พูดตรงๆไม่ได้โกหกนะคะก็คือหาตังไปด้วยแล้วก็สร้างบ้านไปด้วยไม่ได้ว่ามีเงินก้อนหลายสิบล้านไม่ใช่นะคะ หาก็ทำเพราะว่าเราวางแผนเราวางแผนชีวิตดีอ่ะเราจะเราจะมองภาพออกชัดว่า เราจะหาเงินได้ยังไงเงินนี้เอาไปลงตรงไหนสร้างอะไรอย่างเงี้ยพอเราแบบเราวางเราวางแผนชีวิตดีเนี่ยเราจะสามารถแบบ กำหนด step ของของชีวิตเราได้ว่า อ่าเนี่ยเราทำบ้านนะบ้านราราคาเท่าไหร่ อ่าเราจะหาเงินจากตรงไหนขายอะไร เออยอดขายเรา พอที่จะสร้างไหมอะไรไหมอ่ะมันจะแบบ มันจะแบบมองภาพเอ้ยระวังไอ้ไอ้ไอ้ ไม่เป็นไร ออกมามันมีอันนี้อยู่ มันมีน้ำมะพร้าวอุตส่าห์เอาใส่อันนี้มากินไม่เป็นไรมันมีหลายกระปุกเอาขึ้นมา มันเป็นของแถมจากอันนี้ มีมีนี่เดี๋ยวให้ดูแม่บ้านระดับสิบล้านไม่มีท่อฉีดปลวกเหรอคุณพี่ นี่เดี๋ยวให้ดู ไม่ไอ้ไอ้แก้วน้ำไอ้นี่โดนัทที่ซื้อมา ดิฉันเอาใส่อันนี้มา เอาใส่ น้ำมะพร้าวมากิน นี่นี่ มากันมากันมันแกล้ง นี่นี่นี่เห็นไหมนี่นี่ นี่ นี่ นี่ท่อฉีดปลวกนี่เขาเดินไว้หมดนี่เห็นเปล่า นี่เนี่ยตัวเนี้ยตัวเนี้ยเนี่ยท่อฉีดปลวกค่ะทุกคน เนี่ยท่อน้ำยาฉีดปลวก อยู่ตรงนี้ อยู่ใต้นี่เลยในเนี้ยไม่ต้องกลัว ไม่ได้เกิดค่ะ ปลวกไม่ได้เกิด แล้วเราไม่ได้ใช้ไม้ด้วยค่ะบ้านเราใช้วัสดุเทียมไม้มันทนกว่า ใช้วัสดุเทียมไม้มันทนกว่า ดึงมาไหนอะ แล้วตามึงไม่ดึงให้หลานนะ เอออ่ะเปิด